บ
เจ้าอาจจะฉลาดปราดเปรื่องตั้งแต่เด็กเทพเจ้าจึงให้รางวัลเจ้า
นมบวมมากเลยเนี่ย ยังไม่ถึง9 เดือน
จริงสิจิน ข้าอยากบอกท่านเรื่องนึง
ดู
ท่านรู้หรือไม่ ว่าท่าน
คลอดง่ายๆนะ ท้องผสมพ่อ KF 72
เสด็จพี่ท่านมาได้ยังไงข้ามา
ผสมครั้งเดียว2 หลอด
ข้ากับเสด็จพ่อเสริม
รวมเพศ
ทุกวัน
มารอลุ้นกันเด้อ
จะฟื้นในอีกไม่นาน
จะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย
พวกเราไป
นมตั้งเต้า สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านทุกคน วันนี้พามาสังเกตอาการ แม่วัวท้องแก่8 เดือนกับ15 วัน วันนี้รู้สึกนมบวม ขนาดยังไม่ถึง9 เดือนนะเนี่ย นมตั้งเต้าบวม แต่ว่าหัวนมยังไม่ตึงเท่าไหร่ เพราะน้องเพิ่งได้8 เดือนกับ15 วัน ปกติ9 เดือนหรือว่าจะเลย9 เดือน ครับหัวนม มีเครื่องเพศดำนะครับ เป็นวัวโบ๊ท วัวสาวท้องแรก วัวสาวท้องแรก เดินอุ้ยอ้ายแล้ว แต่รู้สึกว่ากินเก่ง รู้สึกว่ากินเก่งเพราะว่ายังไม่ถึงกำหนดคลอด มาเราลุ้นกันว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย KF72 แยกเพศ รอบแรกใส่หลอดเดียวนะครับหลอดเดียวไม่ติด รอบนี้ก็เลยขอคุณหมอให้ใส่2 หลอดไปเลย ติดครับสงสัยน้ำเชื้อมันจะน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าน้องเป็นสัตว์ยาวครับ น้องเป็นสัตว์ยาว เป็นสัตว์2 ถึง 3 วันนะครับ เด็กน้อย เด็กน้อย ปวดปวดปวด ไปไหนมา ไปไหนมา สีตัวนี้ไปไหนมา มารอลุ้นครับ จะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย จะคลอดตอนไหน เดี๋ยวถ่ายคลิปลงอีกทีนึงครับ bye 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 กับน้องจังโก้ น้องจังโก้ น้องจังโก้ อายุ4 เดือน ลูกพ่อ KF72 bye bye ขี้เล่นขี้เล่น นี่ ยิ้มยิ้มยิ้มฟัน